สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาเบิ่งยายเงิงห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเวียนใส่บาตรมื้ออื่นวันศีลเด้ ห่อข้าวประดับดิน ห่อข้าวสากเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเป็นวันศีลห่อข้าวสากเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเฮาเตรียมห่อข้าวต้มเนาะ ก็สิเลือกหมากหิน ข้าวกากบ่ หรือว่าข้าวแกบนะพี่น้องออก แล้วก็ไปสะเลาน้ำ คั้นให้มันขาวๆ แล้วเฮาก็สิมาห่อ อันนี้ก็คือใบตองเนาะ ใส่ข้าวต้มเฮาก็คือหมากกล้วยแม่นบ่แม่ ใส่ข้าวต้มเฮาก็สิเป็นหมากกล้วยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งยายเงิง ยายเงิงสิห่อมื้อนี้ ยายเงิงกำลังปาดหมากกล้วยนะพี่น้อง
ว้าว
ยายเงิงปาดหมากกล้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สิห่อข้าวต้มได้
ปาดหมากกล้วยใส่กันกับข้าวเนาะ หน่วยหนึ่งปาดเป็นสองพิ้งเนาะ ให้มันได้โคมหนึ่ง มาเบิ่งยายเงิงห่อข้าวต้มนำกันพี่น้อง เฮามาเบิ่งยายเงิงห่อข้าวต้มนำกันนะพี่น้อง
ปาดหมากกล้วยก็สิได้ห่อข้าวต้ม
เฮ็ดจักโคม
จักเบิ่งตามหมากกล้วย
เฮ็ดไว้เฮ็ดข้าวต้มตัดนำก็ได้
กล้วยก็จนเละโพด เละโพดพี่น้องเอ้ย จนเน่า จนสิเน่า มันหลายมื้อโพดกล้วยกะ
จักหน่อยสาวซุยก็สิไปห่อซอยยายเงิงเนาะ บ่ทันเป็น ใช้ยายเงิงสอนห่อข้าวต้มมื้อนี้ พากไปนำหน่อยยายเงิง
เป็นก็มาเฮียน ไผบ่เป็นก็ได้ ห่อข้าวต้มมันสิยากหยัง บ่แม่นสิมีลิงมีลายเลย
เจ้าก็พากไปนำแด่เจ้าว่า
อ๋อ ว่าแต่
ห่อข้าวต้มให้นี่ก็ว่าไป เฮาสิฟังเจ้าเว้า
ห่อข้าวต้มใส่บุญ ห่อข้าวประดับดินได้พี่น้อง ห่อข้าวสากได้พี่น้อง เดือน 10 เพ็งนี่ห่อข้าวสากเพิ่นว่า สิได้ห่อข้าวสากนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญตามบ้านนอกเฮานี่แหละ อีหยังกะบ่เพียงพอหาได้แหละ มีหยังกะบ่เพียงพอในบ้านนอกขอคำเมเฮา ห้องอยู่ห้องกินกะพอปานนั่นแหละ บ้านนอกเฮาซ้ำได้ซ้ำมี เฮ็ดบุญกะได้ เฮ็ดไปตามฮีตตามคองประเพณีเฮานี่ละ บ่ได้เฮ็ดใหญ่โตมโหฬารดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาตามฮีตบ้านของเมืองให้พ่อแม่ได้กินเพิ่นว่า พวกบริษัท พวกพ่อแม่ตายไปเพิ่นว่า จังได้กิน เฮาจัง มาเฮ็ดบาดนี้ สิได้ห่อแล้วบาดนี้พี่น้องเลย ปาดกล้วยแล้วนะ กล้วยแล้วแล้วก็สิได้มาห่อ ห่อไปทีแรกธรรมชาติบ้านเฮาบ้านนอกของคำเมเฮานี่แหละ
ฮีตคองประเพณี
เฮ็ดของประเพณีเฮา เฮ็ดไป เพิ่นมีฮีต 12 คอง 14ก็เฮ็ดไปฮีตบ้านของเมือง ห่อและบาดนี้ ห่อกะบ่งามดอกพี่น้อง ส่ำเฮ็ดเป็นนี่แหละเฮ็ดกะบ่เป็นเท่าไรดอก และนี่เบิดเท่านี้แหละนี่ สิหลายงามกับพี่น้องเอ้ย สิก็บ่เป็นปานใดแหละพ่อ ได้เฮ็ดบุญทำศีลนำหมู่นี่ล่ะ ยายก็พัดแต่เกิดมาก็บ่ได้บ้าจักเทื่อ อายุ 63 ปีแล้วเฮ็ดอยู่ประจำ
จะ 63 แล้ว มีอัน FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามเข้ามาว่ายายเงิงจักปี สาวซุยบอกว่า 60 ตอบผิดเด้อพี่น้องเอ้ย ยายเงิงเพิ่น 63 แล้วเพิ่นว่า
63 ปีแล้ว เฒ่าแล้ว
สาวซุยตอบผิด
เฒ่าแล้ว
นั่งเว้าผู้เดียวอยู่ เว้าแวะ
เฮ็ดหยังกะพอปานนั่นแหละ เฒ่าแล้ว เหื่อแฮงเฮาก็บ่มีล่ะ
สาวซุยไปเฮียนห่อนำยายปิ๊ก ยายเงิงก่อน มาพี่น้อง ห่อข้าวต้มนำกัน ครั้งแรกของชีวิต เฮ็ดได้แม่
ต้องสอนกันเถอะ
ต้องกันจังไง
เอาไปใส่ มันอยู่ข้างใน นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กล้วยหัวกล้วยตีนแต่ว่า เอามากล้วยใส่นะพี่น้อง สิเป็นหรือบ่
กล้วยใส่ก่อน
กล้วยใส่ก่อนแล้วเฮาเอาข้าวโรย แล้วเฮาก็นำไปต้ม
ตองกะสูงสันโพด มันขีบกระต้มกระซันพี่น้องเอ้ย มันตองบ่ยาว
แล้วก็สิเป็นห่อข้าวต้มของสาวซุยเนาะ ก็สิเอฟเซฟเป็นแนวนี้ เฮาห่อแล้วก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้
ไปต้ม
เฮาก็นำไปต้มพี่น้องเอ้ย นำไปต้ม ต้มเฮาก็รอดูว่ามันสุกหรือบ่สุก มันสุกแล้วเฮาก็อย่า อ่ะ ข้าวคือคุโคบๆ แล้วนี่
โอ้ย จะมาเฮ็ดปีหยังเนี่ย
อยากลองเบิ่งจักตั้งหนึ่ง
ข้าวจะสลาย
จะน้อยหนึ่งบ่
พอ ใส่สิสลาย
ไม่รู้สิห่อ พี่น้องเบิ่ง โคมหนึ่งอะพี่น้อง ก็สิบ่งามดอก ว่าบ่ยากก็ยากเติบ ไม่ใช่ตัวจุ่มน้ำแล้วนะ
บ่ได้จุ่ม
ตอกก็ตอกตัวจุ่มน้ำ มามัดกับพวยพายออก
หนังมันเขียวงาม
นี่สำหรับของสาวซุยนะพี่น้อง ไปโคมหนึ่งพี่น้อง สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง เฮาห่อก็สิประมาณแบบนี้ ห่อข้าวต้มเนาะ เอาเนาะ บัดนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วเนาะ ห่อข้าวต้ม สาวซุยก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะ บาดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สุหม่องสุบ่อนเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมช่องสาวซุย สบายดีพี่น้อง ฝากช่องยายเงิงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ในอ้อมมุกอ้อมใจ FC ทุกคน พี่น้องทุกคนนั่นแหละเนาะ
แนวเงิงก็บ่มีแนวฝากแล้ว มีแต่ความเว้าความจานี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝากฝังให้พี่น้องทุกๆคน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้หมั้นให้ยืนเด้อ เบิดจุผู้จุคน สบายดี
สบายดีพี่น้อง